ไปปิดท้ายวันนี้กันที่กิจกรรมการเปิดธนาคารออมสินสาขาที่
ครับ
999
ถือว่าเลขมงคลครับวันนี้คุณผู้ชมครับที่ Central Festival จะภูเก็ตได้ไง หาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแม่คุณ Central Festival หาดใหญ่ถือว่าได้รับเกียรติอย่างมากนะคะสำหรับการเปิดธนาคารออมสินสาขาที่
<laughs> ฮะ
999 เลขสวยมาก ก็มีการเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ ฮะ
ก็ถือเป็นการเปิดธนาคารออมสินภาค 18 สาขาเต็มรูปแบบเลยนะคะ ทั้งเรื่องของการบริการทางการเงิน แล้วก็เรื่องของสินเชื่อต่างๆ ก็ติดต่อกันได้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า Central Festival หาดใหญ่ วันนี้เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับซึ่งจริงๆแล้วตามเป้าหมายเนี่ยเขาจะเปิดให้ได้ 1,000 สาขาภายในสิ้นปี 2556 และสาขา 1,000 เนี่ยจะเปิดในสัปดาห์หน้าครับที่ Central บางนาครับคุณผู้ชมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าตามแผนตามเป้าของแบงก์ออมสินเขาครับคุณผู้ชมฮะ
มีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวรชัย ชัยลิมปะมนตรีที่พูดถึงกิจกรรมของธนาคารออมสินที่ขยายสาขามาเปิดที่ห้างสรรพสินค้า Central Festival สาขาที่ 999 ไปฟังกันดูค่ะ
ไปลองฟังดูครับ
ก็ถือว่าในปีนี้ก็เป็นปีที่ธนาคารออมสินได้ก่อตั้งครบ 100 ปี ซึ่งธนาคารออมสินได้ตั้งเป้าว่าในปี 2556 นี้ 100 ปีเราจะเปิดให้ครบ 1,000 สาขานะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นสาขาที่ 999 ก็จะเห็นได้ว่าช่วง 100 ปีที่ผ่านมาทางธนาคารออมสินทำให้ประชาชนของ ชาวไทยเนี่ยรวมถึงเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยให้ส่งเสริมเรื่องของการออม สร้างวินัยทางการออม ยังเน้นเรื่องบทบาทภารกิจนี้อย่างต่อเนื่องนะครับธนาคารออมสินได้ขยายช่องทางการให้บริการไปจนถึง ระดับหมู่บ้านระดับตำบลอำเภอนะครอบคลุมทั้งประเทศนะครับธนาคารออมสิน 100 ปีที่ผ่านมาเรายังมุ่งมั่นและพัฒนาบทบาทภารกิจให้ครอบคลุม และก็บริการพี่น้องประชาชนชาวไทยให้อย่างทั่วถึงครับ
ก็ไปใช้บริการกันได้นะคะ ถ้าเป็นธนาคารในห้างเนี่ยเปิดทุกวันใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณเก๋
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ไม่มีวันหยุด
ค่ะก็จะเห็นว่าห้างสรรพสินค้า
ครับ
Central Festival เนี่ย มีทุกแบงค์เลยนะ
มีครบถ้วนกระบวนความที่นั่นเลย
แล้วคุณผู้ชมไปนะเชื่อแน่ค่ะ มันสวยงามจริงๆ เพราะว่าแบงค์เนี่ยจะอยู่ติดกันพรึบหมดเลย <laughs> ทุกธนาคาร ชั้นเดียวกันหมดเลย
หาไม่ยาก หาไม่ยากหาง่ายด้วย
ค่ะ